สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งในห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูอ๋อยจะมาสอนเรื่องการวาดรูปและการเติมคำตอบค่ะ เด็กๆไปเรียนกันด้วยกันเลยนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ การวาดรูป และเติมคำตอบ ในหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด หนังสือคณิตศาสตร์แบบฝึกหัดค่ะเด็กๆ ข้อที่ สองจุดหนึ่ง สี่บวกสาม มีฝรั่งอยู่ สี่ผลค่ะ แก้วมังกร สามผลค่ะ สี่บวกสาม เท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ สองจุดสอง นะคะ สองบวกเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ ฝรั่งสองผล บวกด้วยส้ม ส้มเจ็ดผล สองบวกเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เก้านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ สองจุดสาม นะคะเด็กๆ หกบวกสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ แอปเปิล มีทั้งหมดหกผลค่ะ บวกด้วยสี่ มังคุด สี่ผลค่ะ หกบวกสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ สิบนั่นเองค่ะ คำตอบเด็กๆ เท่ากับคุณครูไหมคะ ต่อไปมาดูหน้าที่ ห้าสิบสอง ค่ะเด็กๆ ศูนย์กับการบวกค่ะ ข้อที่หนึ่ง เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วหาผลบวกค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง แจกันสีแดงไม่มีดอกไม้ กับแจกันสีเหลืองมีดอกไม้สามดอก ศูนย์บวกด้วยสาม เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เท่ากับสามนั่นเอง ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ เดิมที่แขวนไม่มีไม้ขนไก่ นำมาแขวนเพิ่มหนึ่งอัน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ ศูนย์บวกหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะคะเด็กๆ ศูนย์ บวกด้วยหก เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ได้หกนั่นเองค่ะ ต่อไป ศูนย์ บวกเก้า เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เก้านั่นเองค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่สองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวกในหน้าที่ห้าสิบสามนะคะเด็กๆ สองจุดหนึ่ง ราวแขวนแรกมีไม้กวาดห้าอัน ราวแขวนสองไม่มีไม้กวาดเลย สรุป ห้า บวกศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เท่ากับห้านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ สองจุดสอง นะคะ ตะกร้าใบแรกมีหนังสือเจ็ดเล่ม ตะกร้าใบที่สองไม่มีหนังสือเลย เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ เจ็ดบวกศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เอ๊ะ ครูอ๋อยก็คิดไม่ออกนะ เท่าไหร่คะ เจ็ดนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ สองจุดสาม นะคะ ศูนย์ บวกด้วยเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ สองจุดสี่ ข้อสุดท้ายนะคะ สิบ บวกด้วยศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เท่ากับสิบนั่นเองค่ะ ทำได้หรือเปล่าคะ เก่งมากๆเลยค่ะ การบวกจำนวนเดียวกัน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกของจำนวนที่เท่ากัน แบบฝึกหัดในหน้าที่ ห้าสิบสี่ ค่ะเด็กๆ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ หนึ่ง บวกหนึ่ง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง บวกหนึ่ง เท่ากับสอง นั่นเองค่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ กล้วย สามลูก บวกด้วยกล้วยอีกสามลูก เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ สาม บวก สาม เท่ากับ หก นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ ข้าวโพดมีทั้งหมด สี่ ฝักนะคะ แล้วบวกกับข้าวโพดอีก สี่ ฝัก สี่ บวกด้วย สี่ เท่ากับ แปด นั่นเองค่ะเด็กๆ ยังอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ กระดุม หนึ่ง เมตร บวกด้วยกระดุมอีก หนึ่ง เมตร เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะเด็กๆ หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ในจาน มีขนมอยู่ห้าชิ้นค่ะ บวกด้วยขนมอีกห้าชิ้นในจานค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะเด็กๆ ห้า บวกด้วยห้า เท่ากับสิบนั่นเองค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองใหญ่นะคะ เรามาหาผลบวกกันค่ะ ครูอ๋อยจะให้เด็กๆระบายสีวงกลมที่ยังไม่ได้ระบายสีนะคะ ข้อที่ สองจุดหนึ่ง ค่ะ วงกลมสีดำมีสองวงกลม และวงกลมสีขาวมีสองวงกลม ครูอ๋อยได้ระบายสีฟ้าไปสองวงกลม สอง บวก สอง เท่ากับสี่นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ สองจุดสอง นะคะ ครูอ๋อยระบายสีเหลืองค่ะ มีสีดำอยู่สามวงกลม และสีเหลืองอยู่สามวงกลม สาม บวก สาม เท่ากับหกนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ สองจุดสาม นะคะ มีสีดำวงกลมอยู่ห้าวงกลม สีเขียว ห้าวงกลมด้วยกันค่ะ ห้า บวก ห้า เท่ากับสิบนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ สองจุดสี่ นะคะ มีวงกลมสีดำอยู่หนึ่งวงกลม ครูอ๋อยระบายวงกลมสีแดงอีกหนึ่งวงกลม หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับสองนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ สองจุดห้า ค่ะ มีวงกลมสีดำอยู่สี่วงกลมค่ะ ครูอ๋อยระบายสีส้มนะคะ สี่วงกลมค่ะ สี่บวกสี่ เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ เด็กๆทำไปพร้อมๆกับครูอ๋อยเลยนะคะ เป็นไงคะบ้างคะเด็กๆ เรียนคณิตศาสตร์วันนี้สนุกไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้สวัสดีนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย